ไม้ไผ่เป็นพืชทรัพยากรธรรมชาติที่มีมากมายในภาคเหนือของประเทศไทย มีหลายพันธุ์ที่เติบโตตามธรรมชาติ ไม้ไผ่มีบทบาทสำคัญต่อวิถีชีวิตชุมชน เนื่องจากนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ปัจจุบันไม้ไผ่เผชิญกับปัญหาการถูกตัดใช้มากขึ้น และได้รับผลกระทบจากไฟป่าที่ทำลายป่าไม้ไผ่ รวมถึงการตายตามธรรมชาติที่เพิ่มขึ้น โดยไม่มีการปลูกทดแทนอย่างเพียงพอ ส่งผลให้ไม้ไผ่โตไม่ทันความต้องการของชุมชน ไม้ไผ่ที่ถูกตัดส่วนหนึ่งนำไปใช้ในชุมชนอื่น รวมทั้งมีการส่งออกไปยังต่างจังหวัด เช่น จังหวัดชลบุรี เพื่อใช้ในงานต่างๆ เช่น การสร้างขนานที่อยู่อาศัย และการเลี้ยงหอยนางรม ชุมชนในภาคเหนือจึงกลับมาให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูป่าไผ่ มีการสำรวจพื้นที่และวางแผนปลูกทดแทนอย่างเป็นระบบ รวมทั้งอนุรักษ์พันธุ์ไม้ไผ่ดั้งเดิม พร้อมส่งเสริมงานจักสานที่ทันสมัยและเหมาะสมกับยุคปัจจุบัน กิจกรรมจักสานไม้ไผ่ช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และส่งเสริมสุขภาพจิตของผู้สูงอายุ งานวิจัยชี้ว่าการทำกิจกรรมจักสานช่วยชะลอภาวะสมองเสื่อมในผู้สูงอายุ โดยเฉพาะกลุ่มอายุ 70 ปีขึ้นไป ที่มีความเสี่ยงสูง โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เช่น เบาหวาน และความดันโลหิตสูง ภาวะสมองเสื่อมเป็นปัญหาที่สร้างความท้าทายต่อครอบครัวและชุมชน ผู้สูงอายุบางรายจำลูกหลานไม่ได้ และต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด การส่งเสริมกิจกรรมที่สอดคล้องกับวิถีชีวิต เช่น งานจักสานผสมผสานกับการพัฒนาเมนูอาหารจากหน่อไม้ และการออกแบบภาชนะไม้ไผ่ใส่อาหาร ช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ และส่งเสริมความร่วมมือในชุมชน การใช้กระบอกไม้ไผ่ที่ตกแต่งสวยงาม มาเป็นภาชนะใส่อาหาร หรือทำรั้วไม้ไผ่แบบโบราณที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อย่างช่วยส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติและภูมิปัญญาพื้นบ้าน ด้วยความร่วมมือของชุมชน ผู้สูงอายุ และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข การส่งเสริมกิจกรรมเหล่านี้ช่วยรักษาคุณภาพชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่นให้ยั่งยืน ท่ามกลางสังคมผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในภาคเหนือ ไม้ไผ่จึงเป็นมากกว่าวัสดุธรรมชาติ แต่เป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นฟูชุมชน และความหวังในการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ ให้มีชีวิตที่ดี และได้รับการดูแลอย่างสมเกียรติในอนาคต